เชิญเลยครับ เจอเจ้าของเสียงพระแม่สีดาไปแล้วเจอเจ้าของเสียงผมเองก็เคยไปนั่งให้เสียงคุณเบลล่ามาแล้ว
ใช่เราเคยทำงานด้วยกันค่ะ
เคยทำงานให้เสียงกันมาแล้วแต่รอบนี้ต้องเล่นเสียงเป็นพระแม่สีดา
ค่ะ ค่ะ
แล้วคือโดยปกติถ้าพากย์หนังอ่ะอาจจะเห็นต้นฉบับเขาพากย์มาก่อนแต่รอบนี้ต้องเริ่มจากตัวเองเลย
ค่ะ เริ่มจากตัวเองแล้วก็เป็นอะไรที่ไม่ใช่เราด้วยแต่ว่าเป็นตัวละครตัวการ์ตูนค่ะ
เออ เออ
ยากมากอันนี้เป็นครั้งแรกที่เบลพากย์เสียงแอนิเมชันค่ะแล้วก็ท้าทายมากๆก็ขอบคุณทีมงานที่ไว้ใจเบลแล้วก็กล้าให้เบลพากย์ค่ะ
ครับ <laughs>
ใช่ยากจริงๆค่ะแต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ใหม่แล้วก็ดีมากๆเบลก็คือขอซูฮกผู้พากย์ทุกๆคนคือเขาใช้พลังกันเยอะมากอะค่ะแล้วเวลาโดยเฉพาะฉากแอคชั่นเราเหนื่อยไปด้วยจริงๆแล้วเราต้องจินตนาการว่าเราเป็นพระแม่สีดาในเรื่องนั้นจริงๆ
อืม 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 อืม
แล้วเราก็แอบคิดว่าเสียงเราก็เข้ากับพระแม่สีดามากเหมือนกันค่ะ
<laughs> พอพากย์จนจบเรื่องแล้วมันใช่เราจริงๆนะ
เฮ้ยเสียงเราก็ได้อยู่นะ
อีกนิดนึงฮะพระแม่สีดาในเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเนื่องจากตัวเองไปสวมบทบาทเป็นเสียงเขามาหมดแล้วนะฮะจริงๆแล้วเขาเป็นยังไงสำหรับพระแม่สีดาในเรื่องนี้
เบลว่าเขาเป็นคนสดใสแล้วก็น่ารักมากค่ะเขามีความเด็กอยู่ในตัวแล้วก็พอเขาเจออะไรเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาตื่นเต้นกับทุกอย่างไปหมดฉะนั้นเขามี
อืม กับสิ่งนั้น
energy เยอะมากอะค่ะหรือแม้แต่เป็นคนที่คิดอะไรไปเองก่อน
อ่า
เขายังไม่ทำร้ายเราเลยแบบอ่ะอย่าทำฉัน
อันนี้เป็นตัวอย่างเลยนะ
แต่ว่า ยังไม่มีใครทำอะไรเลย
เออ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 
ใช่ก็จะท้าทายค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเราได้สวมบทเป็นตัวละครเป็นตัวการ์ตูนในแอนิเมชันอย่างเงี้ยมันดีมากเลยค่ะ
เออ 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 นะฮะเชิญชวนคนไทยมาดูด้วยกันหน่อยฮะ
ค่ะฝากด้วยนะคะหนังแอนิเมชันนักรบมนตราตำนาน8ดวงจันทร์ผลงานการพากย์เสียงครั้งแรกของเบลด้วยก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะแล้วก็อยากจะให้คนไทยรวมถึงทั้งโลกสนับสนุนหนังเรื่องนี้กันเยอะๆค่ะภาพสวยมากๆขอยืนยันเลยแบบการันตีเลยค่ะแล้วก็ทีมงานทุกคนทำงานกันอย่างแบบเคี่ยวอะค่ะเต็มที่มากจริงๆยังไงก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะหากมีภาค2อย่าลืมนึกถึงกันนะคะ
อืม อืม งั้นต้องเชิญเบลล่าดูให้จบจนปิดแอร์ลงนะฮะนะครับนะจะได้รู้คำเฉลยพร้อมกันว่าตกลงต่อไม่ต่อนะครับต้องเบลล่า ราณี เอาละฮะเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายภาพกันหน่อยนะครับนะฮะ ในลำดับนี้นะครับผมจะขอเรียนเชิญนะครับนะในส่วนของผู้อำนวยการสร้างฝ่ายบริหารนะครับจาก Riff Studio นะครับมาถ่ายภาพร่วมกันนะครับนี่คือนักรบมนตราตำนาน8ดวงจันทร์เดี๋ยวผมให้ทีมงานจัดนะฮะระเบียบนะครับแรกไว้ก่อนนะครับและผมขอเรียนเชิญนะครับคุณตุลครับคุณวีรพัฒน์ ชินา วินนะครับโอ้ขอไปด้วยวันนี้นะฮะคิวเยอะมากๆนะครับต่อกันด้วยนะครับคุณพีทนะฮะคุณสอนพิเรศนะครับทรัพย์เสริมศรีนะครับ ตามมาด้วยนะครับคุณศักยศชนวิจารณ์ นะฮะตามติดมาด้วยครับคุณอัครพันธ์อมาตยกุล และเชิญนะครับคุณทิติกุลวรชาตินะครับแล้วก็เรียนเชิญคุณวิรุณอังอติชาติครับผมเชิญครับนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ คุณจาวิสเคบีแอนเจลคุณกอล์ฟคุณพสุอาเธอร์และคุณฟอยนะครับ สุดท้ายนะครับคุณเบลล่าให้เกียรติถ่ายภาพกับผู้บริหารจาก Rim Studio อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมว่าเบลล่าไม่ต้องห่วงนะครับปัญหาเดียวคือเคลียร์คิวรอภาค2เลยดีกว่า <laughs> อ่ะ spoil เองทั้งนั้น <laughs> นะฮะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ขึ้นมานะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการผลักดันอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยนะครับโดยเฉพาะยิ่งภาพยนตร์แอนิเมะนะครับในเวอร์ชันของคนไทยนะครับก้าวสู่ระดับสากลเหมือนที่ค็อกเทลบอกไว้พี่โอมบอกไว้จริงๆเราไม่ต้องบอกก็ได้นะครับให้ผลงานประจักษ์ด้วยตาของทุกท่านเองนะครับและก็ภาคภูมิใจไปด้วยกันในใจพวกเราคนไทยรู้ครับว่าคนไทยเก่งอยู่แล้วครับนะขออนุญาตเป็นตัวแทนของ Rim Studio ครับขอบพระคุณผู้สนับสนุนอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทวราบาย GDH Japan Anime Movie Thailand ครับบริษัท Good Thing Happen จำกัดครับ Content Thailand กระทรวงวัฒนธรรมบริษัทอุตสาหกรรมนมไทยจำกัดครับบริษัทสมุนไพรหงไทยจำกัดบริษัททางด่วนรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน EFM Station The Matter Capital และโรงภาพยนตร์ Paragon Cineplex ในการสนับสนุนพื้นที่จัดงานในครั้งนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากเลยครับบนเวทีขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณผู้บริหารจาก Rim Studio ขอบคุณเบลล่าด้วย Yeah ขอบคุณมาก